สวัสดีครับ พบกับผมช่อง สามวิ Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกกันนะครับ เป็นรถ e-car นะครับ สี่ จี เก้าสอง นะครับ ผ้าเบรกวันนี้ที่เราใช้ก็จะเป็นผ้าเบรก ถูกแต่ดีนะครับ ผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกเบนดิกนะครับ นี่นะครับเขาจะเขียนไว้ว่า Mitsubishi Lancer e-car นะครับ ตั้งแต่ปี เก้าสาม ถึง เก้าหก นะครับ นี่นะครับ เรามาดูนะครับ ข้างในก็จะเป็นผ้าเบรกอย่างดีนะครับ นี่นะครับทางร้าน อ๋อผมผมลืมบอกไปนะครับ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ นี่นะครับ นี่ทางร้านแถมจาระบีมาให้นะครับ เป็นจาระบีทาหัว นี่นะครับ เป็นผ้าเบรกอย่างดีนะครับ ต่างหนานะครับ โอเคนะครับ ผมถอด
ถอดล้อนะครับ ถอดเองนะครับไม่ได้ไปจ้างเขานะ ถ้าจ้างเขาช่างเขาคิดสองร้อยนะครับถ้าจ้างถอดเปลี่ยนเบรก ตอนนี้งบงบผมไม่ค่อยมี
โอเคนะครับ ผมจะทำการดึงล้อออกมานะ เพื่อกันอันตรายนะครับ เราจะสอดล้อเข้าไปตรงนู้นนะครับ นะครับ เพื่อเพื่อแม่แรงมันจะยุบตัวลงมา
นะครับมันเป็นกุญแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับตัวนี้ ข้างบนเป็นกุญแจเบอร์สิบสี่นะ เราไปหาเชือกมาหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อจะคล้องตัวนี้ นี่ครับคล้องกับโซ่ ไม่ได้เปลี่ยนเบรกง่ายนะ
ระวังตรงนี้นะครับ อย่าให้หลุดนะครับ โอ้โหผ้าเบรก จะหมดใกล้หมดเต็มที่นะครับ นี่นะครับผ้าเบรก บางเปรียบเลยนะครับ เราจะไปแกะแผ่นนี้มาทำความสะอาดกันนะครับ เป็น ตัวแผ่นล้อมเบรก นี่แล้วก็ฉีด ใช้ตัวเน็กนะครับล้างฉีด ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ถอดเหมือนกันนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็จะเหลือเยอะหน่อยนะครับมันผ้าเบรกกินไม่เท่ากันนะครับ ที่ผ้าเบรกกินไม่เท่ากันนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีจาระบีหยอดนะครับเนี่ยขึ้นสนิมนะครับ แห้งเลย แล้วเราก็ทำความสะอาดไปครับ ก่อนที่เราจะดันลูกสูบเข้าไปนะครับ เราต้องมาเปิดฝาน้ำมันเบรกก่อนนะครับ เปิด เปิดให้อากาศเข้านิดหน่อยนะครับ เพราะว่าในในนั้นจะมีแรงดันน้ำมันอยู่นะครับนี่ นี่ครับเราจะดันตัวลูกสูบนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ผมไปซื้อตัวนี้มานะครับ เขาเรียกว่าตัว C-clamp สี่นิ้วนะครับ โดยการทำการ กดตัวนี้เข้าไปนะครับกดลูกยางผมใช้เหล็กงัดเท่าไหร่ก็งัดไม่เข้านะครับ พอดีใช้ C-clamp มา ยัดใส่เข้าเลยนะครับ ไอ้ลูกยางขาดนะครับหมดอายุนะครับต้องควรจะเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนใส่เราก็ต้องทาจาระบี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะมีจาระบีเฉพาะเขานะครับ ก็จะมีจาระบี โดยเฉพาะของเขานะครับต้องไปถามทางร้านเขานะครับ เราก็ทาจาระบีหน่อย แล้วก็ทาตรงหัวนี้หน่อยนะครับ ทาตรงหัว ไม่ให้มันเสียดสีดังนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับแล้วก็เอาจระบีที่แถมมาให้ครับทา
ทาไม่ต้องเยอะนะครับทาหน่อยเดียว แล้วก็ใส่ วันนี้เราทาด้วยนะ
ตัวเล็กนี้เราก็ทานะครับ เราไม่มีจระบีโดยเฉพาะทางเราก็เอาจระบีนี้ทาไปนะ จระบีเฉพาะทางนี่หลอดละ ร้อยกว่าบาทนะ
ใส่ได้พอดีนะ กุญแจเบอร์เจ็ดนะ โอเคครับ
โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนี้ก็เราก็ใส่ล้อได้นะครับ นี่นะครับ นี่เราก็ใส่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทาจระมงจระบีเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผ้าเบรกใหม่ๆ อันนี้ผ้าเบรกเก่านะครับ เวลาที่เราทำเบรกไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะออกรถนะครับ เราควรเหยียบเบรกย้ำๆสักห้าครั้งนะครับ แล้วเราก็ค่อยออกรถนะครับ จากนั้นอย่า ยี่สิบกิโลแรกอย่าอย่าขับจี้ตูดใครนะครับ เพราะว่า จานจานเบรกกับ ผ้าเบรกยังไม่สัมผัสกันนะครับ ค่อยๆแตะเบรกไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated.